ที่ดินเนื้อที่ ห้า ไร่ ใกล้หาดไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ได้สัดส่วน ออกแบบได้ง่าย โฉนดสามใบเนื้อที่รวม ห้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสามจุดเก้า ตารางวา เข้าทางไม้ขาว ซอย ห้า ลึกเข้าไป สองร้อยยี่สิบ เมตร ถนนดำลาดยางตลอด อยู่ติดกับไม้ขาวคอนโดเทล บริเวณใกล้เคียงของที่ดินผืนนี้ ส่วนใหญ่สร้างคอนโดมิเนียม เมื่อมีความสูงถึงชั้นที่สี่ สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ชัดเจน เหมาะสำหรับการพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียม หรืออาคารสูง ตั้งอยู่ในเขตผังเมืองสีเหลือง สิ่งแวดล้อมบริเวณ แปด สามารถสร้างได้สูง ยี่สิบสาม เมตร ห่างจากหาดไม้ขาว หกร้อย เมตร เดินก็ถึงครับ ที่ดินอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต เก้าจุดห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากห้างเทสโก้โลตัสถลาง สิบหกจุดห้า กิโลเมตร ใกล้สนามกอล์ฟบลูแคนยอน ใกล้สนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์ ที่ดินอยู่ฝั่งทิศเหนือของเกาะภูเก็ต พื้นที่บริเวณนี้ปัจจุบันได้รับความสนใจมาก เนื่องจากพื้นที่ทางทิศใต้ของเกาะภูเก็ตถูกพัฒนาเต็มพื้นที่แล้ว ความเจริญจึงหลั่งไหลเข้ามาทางฝั่งหาดไม้ขาว ราคาเสนอขายน่าสนใจทีเดียวครับ ไร่ละ สิบสาม ล้านบาท รวมทั้งแปลง เจ็ดสิบ ล้านบาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณนาวีถิ่นสาคู ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า ห้า